เนาะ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 ไอเป็นคุณหน่อยไอเป็นคุณหน่อยบรรจุไหม ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเขาไม่แล มอเตอร์ไซค์อะไรครับเนี่ยทำไมมันกำจังเลยอยากขับมอเตอร์ไซค์ว่ะคลิปนี้อ่ะ ว่าแต่ตอนนี้ Speed Drift มันไม่มีการแข่งขันแล้วใช่ไหมครับทุกคนคือมันไม่สามารถแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะส่งนักแข่งไปแข่งที่จีนได้แล้วเพราะว่าเกมมันใกล้จะ กลับมาดังอีกครั้งไง
คลิปนี้ขอมีสปอนเซอร์หน่อยละกัน
โอกาสของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆ Everybody Fucking Job มาถึงแล้วพบกับการแข่งขันเกม MotoGP 23 ในรายการแข่งขัน Idemitsu League Esport 2023 ที่ได้แบรนด์น้ำมันเครื่องชื่อดังอย่าง Idemitsu Lubricant ที่มันร่วมสนับสนุนกับ Mod Esport เยดูมีชื่อผมด้วยอ่ะไม่ใช่ Mod แบบนั้นครับผม Mod โดยจะเปิดให้รับสมัครเข้าร่วมการแข่งขันภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับรอบแรกจะคัดเลือกจาก300คนเหลือเพียงแค่60คนเท่านั้นซึ่งใครคนไหนที่ทำเวลาได้ดีที่สุดจะได้รับเลือกรถในการแข่งขันได้ก่อนคนอื่นด้วยนะครับการแข่งขันจะเก็บคะแนนจะมีทั้งหมด10สนามนะครับแต่ละสนามความยากง่ายไม่เหมือนกันดังนั้นอย่าลืมไปซ้อมในสนามด้วยนะจ๊ะในเกม MotoGP 23 เด้อการแข่งขันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าต้องเล่นผ่าน PC เท่านั้นนะโดยใช้จอยเชื่อมกับ PC นะครับเล่นผ่านโปรแกรม Steam นะผู้เล่นที่เป็น PlayStation 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่สามารถเข้าร่วมได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูการแข่งขันหรือติดตามการแข่งขันนี้นะครับจะมีตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมนี้จนถึงรอบสุดท้ายนะครับวันที่ 14 ตุลาคม 2566 นะครับการแข่งขันจะเริ่มเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับหรือสามารถติดตามดูตารางการแข่งขันนะครับได้ที่หน้าเพจ Idemitsu League Esport นะครับสำหรับรางวัลผู้ชนะนะครับจะได้รับตั๋วชม MotoGP ที่จะจัดขึ้นภายในวันที่ 27-29 ตุลาคมนี้ณสนามบุรีรัมย์พร้อมที่พักจำนวน 3 วัน 2 คืนโอ้โหแจกโคตรเยอะไปจนถึงของรางวัลพรีเมียมจาก Idemitsu และรางวัลอื่นๆอีกมากมายรวมรางวัลมูลค่าทั้งสิ้น 100,000 บาทรัฐบาลไทยเยอะเกินปุยปุยหมุยผู้ชมคนไหนสนใจอยากจะเข้าไปอ่านรายละเอียดเงื่อนไขนะครับและสมัครเข้าร่วมการแข่งขันได้ที่ลิงก์ใต้ description นี้นะครับกล้าที่จะแข่งแข่งไปให้สุดแล้วไปประลองความเร็วกันใน Idemitsu League Esport 2023 โอ้โห ฮะกลับมาแล้วคอนเทนต์ของเราวันนี้นะครับก็คือจะมาขับรถไงคือผมเตรียมแข่งไงอยากจะไปแข่งใน MotoGP 23 ไงก็เลยมาแข่งใน Speed Drift ก่อนเรื่องการแข่งรถของผมนี่บอกเลยว่าไม่แพ้ใครแน่นอนครับผมไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถไถจักรยานมอไซค์ โอ้โหวันนี้ผิวจัดนอนเต็มอิ่มมาดิ ตาแรกมาละครับมาดูซิพวกรถเมต้านี่ผมอยากแข่งจังเลยเตรียมตัวไปแข่งรายการ Idemitsu League Esport 2023 ไงนี่ถึง tie-in จะจบแล้วแต่กูก็ยังพูดอยู่เป็นไงล่ะ <laughs> ลูกค้าจะรักผมตายปะครับเนี่ยฮัลโหล ด่านอะไรครับเนี่ยไม่เคยเล่นสภาพด่านใหม่เหรอมาดูสิเป็นเหมือนการฝึกไปในตัวเลยด่านใหม่ครับผมจะชนะพวกรถ meta พวกนี้หรือเปล่า จงลุกโชนให้เหมือนกับหัวใจของฉันเลยอีดาเทน ไม่เคยเล่นเลยนะประเด็นอะมาดูสิ มาดิ มาดี มาดีครับสุดหล่อต่อยตึงทุกคนนะฟู หาฟูไม่มีทางลัดโอเคดู record ผมเอ้ยเดี๋ยวนะผมเคยเล่นเหรอวะ ผมไม่เคยเล่นไม่ใช่หรอหรืออาจจะแบบเคยเล่นใน stream ผ่านๆมาครับแต่แบบไม่ได้เล่นแบบจริงจังอะไรอย่างนั้นน่ะ มีทางลัดด้วยว่ะ นี่ไงชนไปดิชนแล้วไงครับผมที่หนึ่งอยู่ดีไง มันล่ออีมันเท่เฮ้ยตรงนี้เหมือนด่านไอ้ Sand เลย Sands of Time เลยใช่ปะ เหมือนกันเดะมันก๊อปด่านเดิมเหรอเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ มันเปลี่ยนแบบรูปบาทรูปบาทเลยนะรูปด่านใหม่ โอ้โหเอาว่ะไม่ได้เข้ามาเล่นนานมันเปลี่ยนใหม่นี่ว่ะทุกคน สุดจริง เอ้ยด่านเดิมแต่เปลี่ยนใหม่อุ้ยแต่ว่ามันก็ต้องเปลี่ยนหลายด่านสินะ ขออนุญาตนะครับ ECU ใช้โค้งไหนครับในด่านเนี้ย <laughs> แต่ที่2เราจี้ตูดมาติดๆเลยว่ะเอาไงดีวะ สวยแล้ว สวยแล้วไม่มีปัญหาผมโค้งหน้าผมใช้ ECU ครับ มาดิ มาดิ มาดิไอ้หนุ่ม ผมหนุ่มกันจรเองครับผมตามไม้ทันละกัน ขนาดใน Speed Drift ยังชนะครับแล้วในการแข่ง Idemitsu League ผมจะไม่ชนะได้ไงอ่ะ <laughs> ลิ้นพัน Idemitsu League ไปอุ้ยอุ้ยชนอุ้ยชนอุ้ยชน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันตามมันจะทันแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมาดิ ECU โอ้โห ตาแรกก็ที่หนึ่งแล้วอะครับในการแข่ง Idemitsu League จะขนาดไหนอะ มาครับผมตาที่2 Urban Chase ผมเปลี่ยนรถมาด้วยนี่เป็นไง โอ้โหรถใหม่อย่าลืมนะครับการแข่ง Idemitsu League นะครับถ้าใครชนะนะเว้ยมีสิทธิ์เลือกรถก่อนคนอื่นเป็นไงเชื่อของจริงจัดมาดูซิว่ารถเมต้าจะมาสู้มอเตอร์ไซค์ได้ไง ของจริงอยู่ตรงนี้ครับผม ไปละจู้ มา มันโหดเหรอ พวกเองโหดเหรอน้อง พวกเองโหดอุ้ยชน สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วชนยับช้ำเยอะ มาดิมาดิตามไม้ทันน้องๆหนูๆ everybody ไป ไปไปไปเฮ้ยมันโหดว่ะ ผมเจอคนที่แบบสมควรแข่งกับผมแล้วของจริงอะคนเนี้ย ECU ไปเลยครับผมฟู่ มาดินั้นนะจุดดุงจุด จุดดุงจุนด้า จุดดุงจุนด้าแข่งกับผมมาเปล่านะ มาพ่อหนุ่มไฟเอ็ม กับแม่สาวเสียงเด็ก อะไรอะซีรีส์เหรอตามไม้ทันแล้วกันน้องๆหนูๆดูยกล้อให้ดูแล้วกันพงนี้ นี่ไงยกล้ออ่ะโอ้โหของจริงจ้ายกล้ออีกแล้วล่ะ นี่เงินเนี่ยดูเสียงดิเงินมีเงินด้วย <laughs> สภาพไปครับผม CWW ฉวยทางลาดตัดในโตวิ ไม่ได้เล่นนานฝีมือก็ยังตกเหมือนเดิมอะไรอ่ะ มา CWW ไปสวยครับผม ตามไม้ทันดิน้องๆยกล้อไป โอ้ยกล้อไม่โหดจริงว่ะคันนี้ ผมโหดปะล่ะแค่นั้นแหละ บอกว่าผมโหดหรือเปล่าแค่พิมพ์มาคอมเมนต์มา ใครยังเล่น Speed Drift อยู่คอมเมนต์มา ดูซิว่าผมโหดหรือเปล่า มาสิครับตอนแรกผมอยู่ที่2นะ ไม่เข้าทางลัดละกันมา ซีดับยาวดาบยาวบูด ที่หนึ่งอีกแล้วมาเอา ตาหน้าเปลี่ยนอีกคันละกัน ตาที่3ครับผมมาดูสิอุ้ยรถ speed pass หรอเมื่อตะกี้แต่พี่รถคันใหม่นะครับรถคลาส S ของมอเตอร์ไซค์เป็นไงเอาจริงการแข่ง MotoGP นี่ผมก็อยากไปดูนะเว้ยเพราะว่าผมเป็นติ่งแบบบิ๊กไบค์ไงแบบ S 1000 Double R Ducati V4 Z800 เอ้ยมันต้องใช้ Z 1000ใช่ไหม ZX10R เนี่ยโอ้โห กูรู้เรื่องรถเหมือนกันครับผมเอาจริงอยากได้สักคันนะครับผม ชีวิตจริงอะแม่งคันละล้านกว่าบาทเกินไปมาสยองสหนึ่งพุ่งปีดไปเลยนะนาจุนดุง ผมไม่ขึ้นด้วยผมต่อให้ไม่ใช่นะครับผมเลี้ยวผิดซอยเมื่อกี้ โอเค CWW บูดไปมอเตอร์ไซค์อ่ะของผมมันของจริง มาดิ ใครจะตามผมได้ว่าผมถามจริงป่ะ ใครจะตามผมได้วะดูดิผมต่อให้ไม่ไปทางลัดเลยดูดิ เห็นปะไม่ไปทางลัดสักที่มาโอเคโค้งหน้าผมซุปเปอร์ไปไม่ติดอะดิสภาพ CW ครับผมโค้งหน้าต้องใช้ ECU แล้วปะ กลัวแบบเลี้ยงบูทไม่ติด มาติดหรือเปล่า โอเคเลี้ยงบูทติดครับผมสุดหล่อต่อยตึงทุกคนนี่เป็นไง ECU ที่จริงใช้โค้งนี้ก็ได้นะเว้ยถ้าแบบเรากดECU แม่นๆแล้วอะ หมายถึงว่าเลี้ยงบูทแม่นๆนะตรงโค้งเมื่อกี้อุ้ยชนครับผม ได้อยู่แปลว่าได้เลยครับผมที่หนึ่งไงไม่ได้อยู่ได้ไงวะ มาตามไม้ทันดิน้องๆ พี่จะเตรียมไปแข่งรายการอีเดมิสึ <laughs> เดี๋ยวนะอีเดมิสึลีกสภาพกูผมแบบไม่ค่อยเก่งภาษาเท่าไรนะครับผม ผมเป็นคนมอญครับผมตอนย้ายมาอยู่มอญครับผมตอนนี้ไม่เหลือมอญครับผมเหลือแต่มอนค้างอะไรอะผ้าห่มอย่างเดียวสภาพอะไรครับเนี่ยเล่นตลกอะไรนะ CWW ไปครับผมฟู CW นะโค้งหน้าครับผมดูไม่ใช้ ECU แล้วกัน CWW ดิเลี้ยงบูติดหรือเปล่า อุ้ยเลี้ยงบูติดว่ะเฮ้ยผมก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ผมก็โหดอยู่เห็นว่าก็ได้ CW โอ้ มา โอ้โหผิวไหมผิวไหมแบบเนี้ยไปแข่งได้ไหมเนี่ยรายการเนี่ยในเกม MotoGP เนี่ย ไปแข่งได้หรือเปล่า ก็อย่าลืมนะครับผมกล้าที่จะแข่งแกร่งไปให้สุดแล้วไปประลองความเร็วกันใน Idemitsu League Esport 2023 ในเกม MotoGP เพื่อลุ้นรับบัตรไปรับชม MotoGP ของจริงนะเว้ยที่บุรีรัมย์นะครับจัดขึ้นวันที่ 27-29 พร้อมที่พักจำนวน 3 วัน 2 คืนนะครับมูลค่าของรางวัลรวมกว่า 100,000 บาทรัฐบาลไทยเชี่ยเยอะจัดเลยสำหรับวันนี้ไอ้chatmongขอลาไปก่อนละกันขอม้าด้วยละกันขออูดได้ไหมไปแล้วครับผมสวัสดีครับฟู